หนูต้องการสปาเกตตี้หลากสีแบบนี้ค่ะ ในยุคของย่าเราไม่ได้กินอาหารสีๆแบบนี้ ฉันไม่คิดว่ามันเป็นปัญหา ขั้นแรกใส่ส่วนผสมทั้งหมดในภาชนะ แล้วก็นวดให้เข้ากัน เรื่องดีที่เรามีเครื่องผสม ทีนี้เอาลูกกวาดสีต่างๆมาใส่ในแป้ง แป้งจะออกมามีหลากสีจัง สีสวยมากเลย สวยงาม กลิ่นเหม็นๆนี่อะไรเนี่ย เหม็นจนเจ็บตา หัวหอมเหรอเหม็นเนอะหัวหอมดีต่อสุขภาพ และก็มีกลิ่นหอมมากด้วย หั่นผักที่ดีต่อสุขภาพ เอามาจัดเรียง สวยงาม กลิ่นก็หอม ทีนี้เราเอามาต้มในหม้อแยกกัน และก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเพื่อให้เส้นเปลี่ยนสี น้ำอัดลมอร่อยจังเลย ทุกคนทำกันแล้วเหรอ โอ้ ส่วนฉันจะใช้เยลลี่หมี เอามาแยกสีใส่แก้ว จากนั้นเทน้ำอัดลม ฟองฟอดเลย เยี่ยมมาก ทีนี้เราจะมาอุ่นกัน โอ้โห ไฟแรงจุง ดูสิหมี่ละลายและกลายเป็นน้ำ และน้ำก็เปลี่ยนสีแล้วด้วย จากนั้นเทน้ำที่ได้ใส่หลอด ทำทุกสี ดูน่ากินจัง อร่อยด้วย เอาล่ะ เอาช็อกโกแลตมา แล้วหักเป็นชิ้นเล็กๆ เล็กกว่านี้ใส่ลงไปที่เส้น จัดใส่จานให้สวยงาม วิเศษมาก คนอื่นเป็นยังไงบ้าง เยลลี่ของฉันเซ็ตตัวแล้ว เอาออกจากหลอด โอ้ ตลกจัง เด้งดึงเหมือนสปริงเลย วางใส่จาน แล้วก็โรยด้วยมาร์ชเมลโล่ เสร็จแล้ว งั้นก็ได้เวลาลองกัน น่าอร่อย แต่จานนี้ดูไม่น่ากินเลย อ๋อ ช็อกโกแลต หนูชอบช็อกโกแลตมากๆ งั้นมาเริ่มจากจานนี้กัน สวยมาก เป็นยังไงนะ อร่อยมากๆเลย แต่ว่าจานนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะกินได้หรือเปล่า อะไรอ่ะ หัวหอมเยอะมาก เยอะจนน้ำตาไหลอ่ะ หนูขอปฏิเสธค่ะ แต่จานนี้หนูจะกินแน่นอน เด้งดึงเด้งดึง เจ๋ง แล้วก็อร่อยมากๆวิเศษไปเลย แถมมีมาร์ชเมลโล่ หมายความว่าจานนี้ชนะ เย้ ฉันชนะแล้ว ครั้งนี้ หนูต้องการเบอร์เกอร์ ไม่มีปัญหาจ้ะ มาเริ่มกันเลย เอาล่ะ เอาแป้งมา ผักสุดโปรด ใส่ลงในแป้ง แบบนี้ผสมให้เข้ากัน ค่อยๆนวด ต้องแบบนี้สิ ขนมปังในอนาคตของเรา ส่วนฉันมีไอเดียอื่นที่จะทำอาหาร เราต้องการกระทะที่ใหญ่กว่านี้ เยี่ยมมาก เอาเนื้อสับมาและไข่ และจากนั้นใส่เครื่องเทศ สิ่งสำคัญคืออย่าใส่มากเกินไป ทีนี้ผสมให้เข้ากัน วิชามวยที่ฉันเรียนมาช่วยได้แน่นอน จากนั้นเอาเบคอนมาทอด ไม่มีคำว่าเบคอนมากเกินไป ใส่เนื้อหอมๆลงที่เบคอน ค่อยๆกดลงไป และปล่อยให้สุกจนทั่ว วิเศษเลย จากนั้นเอาชีสมา และขูดลงไป ไม่มีชีสมากเกินไปเหมือนกัน จากนั้นก็ใส่เนื้อสับทับลงไปอีก และหุ้มด้วยเบคอน โอ้ มีบางอย่างไม่ไหม้อยู่แถวนี้ โอ้ทุกคนทำอาหารน่าสนใจจัง โอ้ ไฟแรงเกินไปแล้วไหม้หมดเลยอะ โอ้ย ทำยังไงดีอะ นึกออกแล้ว เรามาสั่งเครื่องทำเบอร์เกอร์กันเถอะ ส่งด่วนเลย มาแล้ว เครื่องทำเบอร์เกอร์มาส่ง ตอนนี้ก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไป ขนมปัง เนื้อ ชีส และปิดฝา ส่วนอีกชั้นก็ตอกไข่ลงไป แบบนี้แหละ ไม่เลวจ้า ส่วนย่าจะบิดเครื่องปรุงใส่ปลา เลมอนเพิ่มความจี๊ดจ๊าด สวยจังเลย ย่างให้สุกทั้งสองด้าน ขนมปังสีเขียวโรยงาเพื่อสุขภาพพร้อมแล้ว โอ้ร้อนจัง ถูกลวกเลย ต่อไปต้องหั่นครึ่ง และจากนั้นก็ใส่ผักกาดหอม ปลา อะโวคาโด มะเขือเทศ และต่อไป ซอสด้วย ย่าชอบซอสมากๆ วิเศษเลย ต่อไปประกบด้วยขนมปังอีกชิ้นหนึ่ง ปักธงผักของเรา สวยงาม มันเล็กเกินไป ดูของฉันสักก่อน ซุปเปอร์เบคอนทอด จากนั้นใส่ชีสอีกเพียบ ละลายชีสสักหน่อย และผักเพื่อสุขภาพ และซอสอีกเยอะๆ ประกอบด้วยขนมปังชิ้นสุดท้าย ทุกอย่างพร้อมแล้ว อะไรกันเนี่ย มันใหญ่มาก เอาล่ะได้เวลาเอาเบอร์เกอร์ของฉันออกมาแล้ว ค่อยๆเอาออกมา เยี่ยมมาก และเอามาประกอบกัน ใส่ผัก ซอสมะเขือเทศแสนอร่อย และขนมปัง กดลงนิดหน่อย สุดยอด ถูกใจสุดๆเลย เราพร้อมแล้วจ้า อะไรกันเนี่ย เบอร์เกอร์ชิ้นนี้อลังการสุดๆ และอะไรสีเขียวอีกแล้วอ่ะอ๋อ เล็กจังเลยชิ้นนี้ งั้นเริ่มจากอันนี้แล้วกัน ธรรมดามาก และรสชาติ ไม่อร่อยเท่าไหร่เลย มาลองสีเขียวกันดีกว่า หนูรู้สึกไม่มั่นใจเท่าไหร่ ไม่ มันไม่อร่อยเลย ทีนี้ ถึงเวลาของเบอร์เกอร์ยักษ์แล้ว มันใหญ่เหมือนชิ้นพาย ว้าว ใช่ อร่อยมาก และเบอร์เกอร์สุดอลังการชิ้นนี้ชนะ เย้ ครั้งนี้ฉันชนะ หนูต้องการเค้ก เค้กแสนอร่อย อ๋อ ได้เลย ฉันทำได้ทุกอย่างแล้ว เทแยมแสนอร่อยลงไป เทให้จุกๆ แล้วก็เอาไปเข้าเตาอบ ระหว่างที่อบนะ ก็ดื่มสักหน่อย น้ำอัดลมอร่อยจังเลย เอาเค้กของฉันออกมากันเถอะ บีบครีม วิเศษมาก มีเค้กหลายสีหลายชั้น และก็บีบครีมทุกชั้นด้วย จากนั้น ก็กดเล็กน้อย นี่คุณย่าอย่ารบกวนสิ ย่ากำลังตัดเค้กเธอสิรบกวนย่า ย่าต้องการเค้กสี่เหลี่ยม บีบครีมที่ขอบ แบบนี้แหละ และจากนั้นก็วางเค้กอีกชั้น ย่ามีฟองดอง รีดให้เป็นแผ่นบางๆ และตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน จากนั้นต้องเย็บสักหน่อย มันคืออะไรอะ ใช่แล้ว เย็บให้เป็นตะเข็บเหมือนกับรอยของผ้า สวยจังเลย สมบูรณ์แบบ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาล่ะส่วนเกิน เอาออกไป คุณย่าไม่พอใจอะไรคะ หนูแค่เอาส่วนเกินออก หรือว่าเอาออกเยอะเกินไปอะ เหลือแค่เค้กชิ้นเล็กๆเอง แต่ว่ามีไอเดียแล้ว เอาเค้กที่เหลือยัดเข้าไปในรองเท้า แบบนี้แหละ และจากนั้นเอารองเท้าจุ่มในช็อกโกแลต โอ้ออกมาเจ๋งเลย จุ่มทั้งสองด้าน ดูสิ เจ๋งมาก หวังว่าจะอร่อยด้วยนะ ใช่แล้วอร่อยจัง ส่วนนี่คือเค้กของย่า ตกแต่งด้วยกระดุมช็อกโกแลต สวยงาม มันคืออะไรเนี่ย รองเท้าอีกข้างทำไงดีนะ โยนทิ้งไปดีกว่า ค่อยๆเรียงคุกกี้ให้สวยงาม อะไรเนี่ย รองเท้า ใครทำเค้กของฉันพัง ฉันโมโหมากๆ เขาทำให้ย่ากลัว พวกเขาทำเค้กของฉันพัง ฉันจะไม่ทำอะไรอีกแล้ว เอา เราพร้อมแล้วจ้ะ เค้กสุดยอดเลย แล้วรองเท้านี่มันอะไรกันเนี่ย อ๋อ มันคือยางอะแค่เคลือบช็อกโกแลตบ้าไปแล้วหนูไม่กินรองเท้าหรอก แต่หนูตื่นเต้นที่จะได้ลองเค้กก้อนนี้ เป็นงานที่ปราณีตมากๆอร่อยจังเลย ว้าว ถูกใจสุดๆและกระดุมก็ทำมาจากช็อกโกแลต อร่อยมาก เค้กก้อนนี้ชนะแน่นอน ทุกคนอย่าชนะแล้วอย่าทำเค้กที่อร่อยที่สุดเลย ไงฟีบี้ว้าววันนี้เชฟเหมียวมาทำกับเราด้วย เอาล่ะครั้งนี้ทุกคนต้องทำเค้ก ง่ายมากง่ายมากแม้สำหรับแมวแมว ฉันต้องการคุกกี้ธรรมดา แล้วก็ใช้ค้อนบดให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไปกันต่อ ทีนี้ตักใส่แม่พิมพ์ และต่อไป มาทำเจลาตินกันเทใส่น้ำเดือดๆ ใส่สีน้ำเงิน เห็นไหม ง่ายมากและเทใส่แม่พิมพ์ทรงกลม ทีนี้ เราต้องตกปลา ใช่แล้ว ใส่เป็นเยลลี่หนอน มาตกปลากัน และ นี่ไงปลาของเราว้าว ปลาแสนอร่อย อยากกินเองแต่ว่าต้องใส่ไปในเค้ก ฮะ ดูนี่สิ เค้กของฉันสมบูรณ์แบบ ฉันประกอบเค้กเสร็จแล้วล่ะ ตอนนี้เหลือแค่ต้องตกแต่ง เอาแม่พิมพ์แบบใสมาและหั่นช็อกโกแลตเข้าไปแบบมีหลายสีนะ และตอนนี้ก็ได้เวลาเพิ่มความอบอุ่น และต่อไปแค่ยกแม่พิมพ์ขึ้น และดูสิช็อกโกแลตหลากสีกระจายไปทั่วเค้ก สวยงาม เอาล่ะต่อไปก็มาตกแต่งกันด้วยมาร์ชเมลโล่ ตรงนี้นิดหน่อยและตรงนี้ มันดูเหมือนเมฆน้อยๆและต้องมี rainbow ด้วย ออกมาสวยจังเลย ส่วนฉันตกแต่งเค้กด้วยนูเทลล่ามันอร่อยมากๆเทนูเทลล่าทั้งหมดให้ทั่วเค้ก โอ้ดูสิไหลเยิ้มเลย และที่เหลือแค่ตกแต่งด้วยคิทแคทสีชมพู น้องเวนดี้ชอบมันมากๆฮะ อะไรเนี่ย โดนัทมีรอยกัดเหรอ เชฟเหมียว นายเป็นคนทำใช่ไหม ฉันเหรอ จะทำแบบนั้นได้ไงอะ งั้นคงต้องใช้แบบนี้ หวังว่าเวนดี้จะไม่รู้ ว้าว เค้กทุกก้อนดูน่าอร่อยมาก มาเริ่มจากเค้กคิทแคทก้อนนี้กัน หวานจังเลย อะไรอะ เดี๋ยวก่อนนะ หนูไม่กินแน่แบบนั้นนะ อ๋อ เค้กสายรุ้ง มันทำมาจากช็อกโกแลต เจ๋งจัง และเค้กเองก็อร่อยและก็สวยมากๆ สุดยอด หนูชอบเค้กก้อนนี้ ว้าว เค้กปลางั้นเหรอ แปลกจัง มาลองเยลลี่ปลากันก่อน โอ้ หนูมีความสุขจังเลย และเค้ก หนูไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อน ว้าว เชฟเหมียวคือผู้ชนะ เหมียว ฉันคือเชฟแมวที่เก่งที่สุดในโลก ครั้งนี้หนูอยากกินแซนด์วิช ทำให้หน่อยนะ โอ้เชฟเหมียวทำอะไรอะ ฉันต้องการแม่พิมพ์หน้าแมว ดูนี่สิ มันคืออาหารแมว เราต้องเปิดด้วยเล็บแมว เจ๋งไปเลย ใส่ลงไป แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ มาตกแต่งกันด้วยแฮม ตัดเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็ตัดชีสด้วย โอ้ วิเศษ เอามาประกอบกัน และฉันก็มีชีสรูปตา และนี่ โอ้ยเปิดกระป๋องไม่ได้เลยอะ โอ้เชฟเหมียวช่วยเปิดหน่อยได้ไหม ได้สิ แมว ว้าว สุดยอดเลย ต้องขอบคุณเขาสักหน่อยแล้วเอาดื่มนม ขอบใจ ทีนี้ก็มาทำแซนด์วิชกันเถอะ มันจะเป็นอะไรที่หวานหวาน ใส่ไอศครีมกับวาฟเฟิลแล้วก็ราดด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลต และโรยด้วยลูกกวาดเนิร์ส น่ากินสุดๆเลย แล้วฟีบี้ล่ะ ฉันจะทำแซนด์วิชที่สูงที่สุดที่เคยมีมา ขนมปังปิ้งชิ้นและก็ชีสมะเขือเทศ แฮมแสนอร่อย ผักกาด เอาแฮมหายไปไหนแล้ว ฉันวางไว้ตรงนั้นจริงๆนะ ช่างเถอะ ไปกันต่อ เดี๋ยวก่อนนะ แฮมหายไปไหนอีกแล้วนี่มันแปลกมาก อ๋อ ฉันดูอยู่นะ แฮมสุดโปรดของฉัน ค่อยๆเอาออกมา ฉันรู้อยู่แล้ว งั้นก็ไปกันต่อ มันทำให้มันสมบูรณ์แบบ เสร็จแล้วล่ะเวนดี้ลองได้ ว้าวทุกคนทำแซนด์วิชให้หนูจริงๆเหรอ โห ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยมันสูงมาก แล้วก็อร่อยสุดๆ โอ้ แมวน้อยน่ารักจัง อี น่าขยะแขยงอะ รสชาติเหมือนปลากระป๋อง ไม่ใช่ มันคืออาหารแมวโอ้แย่ที่สุดเลย เชฟเหมียวหนูไม่ใช่แมวนะ มาลองอันนี้กันเถอะ ไอศครีมสตรอเบอรี่สุดโปรดของหนู จานนี้ทำให้หนูพอใจมากๆมันชนะแน่นอน จริงเหรอยูโฮฉันชนะเฮ้ ฉันพยายามหนักมาก ครั้งนี้ทำเครื่องดื่มให้หนู หนูอยากได้หวานๆและก็อร่อยที่สุดเลย สบายมากเลย ฉันต้องการนม ฉันชอบนมมากๆเมียว เทใส่เครื่องปั่นแล้วก็ใส่ไส้กรอกด้วยผสมให้เข้ากัน ว้าวปั่นได้เร็วสุดยอด ดูน่ากิน ทีนี้ก็เทใส่แก้วเจ๋งๆ และดูนี่ มันคือน้ำแข็ง โห วิเศษเลย แมว ใส่ลงไปในแก้ว และตกแต่งด้วยไส้กรอก ฉันจะทำเครื่องดื่มจากเลมอนธรรมชาติ บีบเลมอนใส่เชคเกอร์กันเลย ลงไปแบบนี้ และต่อไปฉันต้องการแฟนต้ารสองุ่นและลูกกวาดป๊อปแป๊ะรสองุ่นด้วยนะ เททุกอย่างใส่เชคเกอร์ และก็เขย่าเขย่า ฉันคิดว่าทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะ เทใส่แก้วได้ ใส่หลอดแล้วตกแต่งด้วยเลมอนฝาน เควนตินสนุกมากไหมเสร็จหรือยังเนี่ย โอ้อะไรไม่นะแต่ฉันมีไอเดียแล้วไม่เห็นต้องทำเองเลย ฮะสั่งเครื่องดื่มจากแมคโดนัลด์กัน โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย ฮะโอ้ มันคืออะไรอะโอ้คนส่งงั้นเหรอ มาจากแมคโดนัลด์จริงๆอะ ขอบคุณนะบายโอ้ยฝันร้ายชัดๆโย่ เครื่องดื่มเสร็จแล้ว อะไรไส้กรอกเหรอ เออไม่อร่อยเลยอะ แล้วนี่คืออะไร เดี๋ยวก่อนนะ มีลูกกวาดป๊อปแป๊ะด้วย นี่มันเจ๋งไปเลยถูกใจมากๆโอ้พระเจ้า มันคือทรีมาเช็ค โอ้โอ้ ว้าว โอ้ เวนดี้เธอโอเคไหม ฟีบี้ชนะ โอ้ขอบคุณนะเวนดี้ฉันรักเธอ